JAOPRING ค่ะ ที่นี่มีกาชาปองวันพีทั้งหมดกี่ตู้ แงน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  วันนี้เรามาอยู่กันที่สยามเซ็นเตอร์ชั้นหนึ่งที่กาชาปอง Bandai ฮะที่ขึ้นที่ปกคลิปเลยวันนี้เราจะมานับกันว่าที่เนี่ยมีตู้วันพีทั้งหมดกี่ตู้ว่าทำไมต้องนับเพราะว่าเรามันโจรสลัดตัวแม่ไงตัวแม่ตัวมัมคุณนาคุณนาโจรสลัด แล้วก็สำหรับคนที่ยังแบบไม่เคยมาที่นี่ที่นี่คือที่ไหนที่ใดทำไว้เอาไว้ทำอะไรร้านอะไรก็คือที่นี่เป็นกาชาปองนะทุกคนถามว่าที่นี่คือที่อะไรก็คือเป็นที่หยอดกาชาปองกาชาปองที่แบบถูกลิขสิทธิ์อะทุกคนก็ที่สำคัญที่มาวันนี้เพราะว่าเขามีกาชาปองเป็นแบบแผ่นๆมาด้วยออกมาใหม่ล่าสุดกาชาปองแผ่นงงปะที่ญี่ปุ่นอะเขามีแต่ว่าที่ไทยอะเพิ่งมีค่ะไปดูกันไอ้กาชาปองแผ่นเรียกว่ายังไงคะ
เรียกว่าแฟลตกาชาปองครับแฟลตก็คือแนวราบแนวแนวแดง
Flag flag กาชาปองอ๋อ ค่ะทุกคนของใหม่ flag กาชาปอง เดี๋ยวจะหยอดให้ดูที่มันเป็นแผ่นน่ะก็คือเป็นแผ่นจริงๆ ก็จะมีพวกแบบโปสตงโปสเตอร์ใช่ปะที่รองแก้วเอยใดต่างๆ เยอะแยะมากมายน่ารักมาก อันนี้อะไรอ่ะ นี่นะทุกคนหลายคนงงว่ากาชาปองแผ่นอ่ะเวลาหยอดออกมายังไงออกมาอย่างนี้นะคะ นี่น้องแลบออกมาเลย <laughs> เป็นอย่างนี้ และที่ได้ก็คือตัวเนี้ยนี่นะทุกคนเตรียมแลกเหรียญมาแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวทั้งหมด สามสิบ เหรียญนะคะไปเริ่มกันเลยไปจะไล่งานวันพีซว่าแบบเออเขามีอะไรอัปเดตมั่งแล้วมีวันพีซกี่ตู้ก็กาชาปองแต่ละตัวเขาก็จะมีราคาแปะไว้นะทุกคนอย่างตรงเนี้ยเป็นฝั่งพรีเมียมเป็นกาชาปองพรีเมียมราคาก็จะแพงหน่อย อย่างเช่นตัวนี้ก็จะสนนราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะ อันนี้เป็นอะไรเป็นวันพีซ feel ไอ้นี่ปะไพ่นกกระจอกอะเป็น feel ไพ่นกกระจอกปะราคาก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย บาท เราสามารถเอาไปเล่นได้หรือเปล่าหรือว่ายังไงเนี่ยถ้าราคาพรีเมียมก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะทุกคนก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย บาท ก็ว่ากันไป เพราะว่ามันของพรีเมียมอะเนาะแล้วก็นับเลยว่าเป็นเนี่ยตู้ที่หนึ่งแล้วนี่ไงตู้ที่สองเป็นไพ่แมวน่ารักมาก feel แบบอนิมงอนิเมะสไตล์สาวหวานก็มีนะคะอนิเมะเก่าๆก็มีค่ะอย่างเช่นอะไรเอ่ยพิตตี้เคียวคิดถึงมาก คือตอนเด็กๆชอบแย่งกับเพื่อนเว้ยเพราะว่าอยากเป็นตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ยังไงคือเป็นสาวเท่สาวแบบสาวเปรี้ยวสาวเท่โคตรเท่ใครเล่าไม่อยากเป็นขอร้องเถอะอันนี้อะไรคะแม่มดน้อยโดเรมีอือหือราคาเท่าไหร่สามร้อยปะหรือเท่าไหร่ร้อยห้าสิบบาทนี่ค่ะ ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนี่อะไรเกิดใหม่เป็นลูกโอชิน่ารักมากเป็นพวงกุญแจนะเป็นพวงกุญแจแบบเป็นแบนปะตรงนี้เป็นแมวเกาะขอนไม้ปะเอ็นดูดูดิมีมีทั้งหมดหกตัวแมวเกาะขอนไม้แล้วก็จะเอาไปเกาะอะไรก็ได้เป็น feel นั้นตูเรื่องอะไรวะอนิเมะเรื่องอะไรอะมีใครรู้บ้างนี้จากอนิเมะเรื่องอะไรวะคุ้นๆก็จะเป็นแบบเออ feel เหมือนโต๊ะแต่งหน้าปะ น่ารักว่ะอาเนียน้องอาเนียนะทุกคนก็จะเป็นพวงกุญแจอีกแล้ว อันนี้อะไร Lion King ข้างๆคือ Lion King ค่ะพูม่าทีโมนซิมบ้านี่เรื่องอะไรอะน่ารักจังเลยอะใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นเรื่องอะไร เพราะว่าตอนเด็กๆไม่ค่อยดูการ์ตูนแบบนี้ ก็จะเป็น อะไรอ่ะ ที่คั่นหนังสือเหรอ อันนี้เป็นที่คั่นหนังสือทุกคนน่ารักว่ะ เป็นรูปแมวแล้วก็แบบมีตะขอเอาไว้คั่นหนังสือจบๆน่ารัก อันนี้ <laughs> อันนี้อะไรคะกาชาปองพุดดิ้งคือยังไงก่อน เอาไปตกแต่ง feel หวานๆปะเผื่อวันไหนหิวก็จ้องกินงี้ปะตู้ต่อไปเป็นของน้องอาเนียนะทุกคนเป็นพวงกุญแจอีกแล้วน่ารัก มีแม่สาวคนนี้ด้วยฉันชอบคนนี้มาก ตู้นี้ก็จะเป็นน้องแมวห้า character นะทุกคนน่ารักว่ะนี่เกมนิกกี้ปะกาชาปองเกมนิกกี้ใช่ไหมน่ารักว่ะดูดิก็จะเป็นพวงกุญแจอีกแล้วนะทุกคนก็จะเป็นพวงกุญแจแบนๆก็มีให้หยอดทั้งหมดกี่แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแบบมาที่ตู้นี้เป็นอะไรกาชาปองขนมเหรออันนี้กาชาปองอะไรอ่ะทุกคน ไม่เข้าใจชาปองทาโกยากิและนี่นะคะวันพีที่เราเจอเป็นตู้ที่สามปะเป็น feel สัตว์ไม่เชิงสัตว์สิอันนี้ไม่ใช่สัตว์เป็น feel รวมๆ character รวมๆมีกาลูด้วยน้องอันนี้ชื่ออะไรวะจำชื่อได้แต่กาลูมีกาลูอยากได้กาลูวายหยอดเลยดีปะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะทุกคนเหรียญหนึ่งมันจะตกอยู่ที่ห้าสิบบาทนะทุกคนถ้าสองร้อยห้าสิบก็เท่ากับว่าใช้ห้าเหรียญหยอดได้ไม่เกินห้าเหรียญต่อครั้งป้าบสาธุขอให้ได้กาลูเหอะเพราะว่าชอบกาลูมากอยากเป็นวีวีคือแบบสมัยที่แบบดูใหม่ๆอ่ะอยากเป็นวีวีมากเพราะว่าไงเพราะว่าอยากขี่กาลูค่ะเบียวป่ะเอาจริงเบียวอยู่นะถ้าได้กาลูนี่จบเลยปะเป็นน้องเสือน้อยว่ะนี่นะคะทุกคนลงมาข้างล่างก็เจอวันพีตู้ที่สี่เป็นอ่ะเป็น character รวมๆเลยกันค่ะก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะทุกคนเจออีกตู้หนึ่งแล้วนะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นตู้ที่มาใหม่เป็นอะไร feel ไพ่นกกระจอกอ่ะน่าจะใช่นะคะเนี่ยเป็นมาแบบใหม่แบบสับเป็นในชุดของวาโนะนะใส่ชุดวาโนะปะเนี่ยนามิก็ใส่ชุดวาโนะก็จะเป็นชุดวาโนะทั้งหมดแล้วก็มีลูฟี่เกียร์ห้าด้วยราคาก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถูกนะเอาดีแล้วก็อีกตู้หนึ่งค่ะทุกคนตู้ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ที่เจอจะเป็นอาวุธของคือจะเรียกว่าอะไรดีอาวุธประจำตัวอาวุธประจำกายหรอหรือว่ายังไงเพราะว่าซันจิก็คือไม่ใช่อาวุธเป็นอาหารแทนอาจจะเป็นอาวุธเอาไว้จีบสาวหรือเปล่าคิงหล่อมากสามีค่ะเนี่ยสามีนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยบาทนะเจออีกตู้หนึ่งแล้วทุกคนเหมือนว่าจะซ้ำกับตู้ที่แล้วปะน่าจะใช่อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาหยอดกันอีกทีนึงนะคืออยากได้การูมากไม่รู้ว่าจะได้ไหมเดี๋ยวมาหยอดอีกทีถ้าเงินเหลือ <laughs> แล้วก็ตู้ข้างๆนะทุกคนก็จะเป็นพวงกุญแจวันพีซอีกแล้วครับผมพวงกุญแจวันพีซจะเป็นชุดแบบในวานโนะทุกคนแต่ละคนก็คือจะแต่งตัวเป็นชุดวานโนะค่ะราคาก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองทุกคนเป็นพวงกุญแจน่ารักอยู่นะแปะไว้ก่อนตู้นี้ตู้ถัดไปที่เจอนะทุกคนเป็น feel พวงกุญแจอีกแล้วจะเป็นเอ่อเหมือนเขา X กับทามากอจิ X วันพีซก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยน่ารักอยู่นะ เออ ถ้ามีทามากอตที่เป็นวันพีซอะเอาดี กูซื้อนะเว้ย อ่ะ เนี่ย มีใครบ้าง มีลู <laughs> มีลูฟี่ โซโล โซโซโลน่ารักมาก โซโลน่ารักมาก มีนามิ มีอูซบ มีซันจิ มีชอปเปอร์ มีโรบิน อ๋อ ก็จะเป็นแบบกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั่นแหละ มี สิบ character ให้หยอดกัน ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเอง เดี๋ยวต้องมาจัดอันเนี้ยแปะไว้ก่อน มาค่ะทุกคนมาต่อกันอีกตู้หนึ่งไม่รู้ตู้ที่เท่าไหร่แล้ว เฮ้ย ทำไมเหมือนเห็นตู้นี้ไปแล้ววะ น่าจะใช่ปะ น่าจะเป็น character เดิมก็คือเป็น character วันพีที่แบบมันมันอยู่ในเนี้ย คือแคปซูลกาชาปองเขาก็จะเป็นแบบรูปผลไม้ปีศาจเป็น feel นั้นก็คือไม่ต้องทิ้งแคปซูลก็ได้เอาไปแบบตั้งโชว์สวยๆเก๋ๆเพราะที่ห้องก็มีหนึ่งอันสองอันมั้งเออตามนี้เลยมีเจ้ายีราฟมีโคบี้แล้วก็มีเพื่อนโคบี้มีเบโปะแล้วก็มีใครวะสองคนจำชื่อไม่ได้คนมาเจออีกตู้หนึ่งแล้ว อันนี้น่าจะเป็น feel แนวแบบโปสเตอร์เหรอเอาดีหรือว่ายังไง เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นเขาใส่กรอบเอาไว้ น่าจะเป็นโปสเตอร์ปะมีลูฟี่ มองเห็นปะมีโซโล มีอูโซปมีชอปเปอร์ โรบิน แล้วนี่ใครบุ๊ก มีเอสด้วยทุกคน มีเอส แล้วก็มียามาโตะ เอสกับยามาโตะน่ารักมาก ลูฟี่รูปนี้เอาดีสวยนะ แบบแตะพระจันทร์ปะ <laughs> ราคาอันนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย บาทนะทุกคน แปะเอาไว้แป๊บนี้ค่ะทุกคนกาชาปองวันพีซอีกหนึ่งตู้เจออีกแล้ว ก็จะเป็นอะไรนะ เรือแยกของเรือซันนี่อ่ะที่แบบแฟรงกี้เอามาต่อใหม่อ่ะมีหัว มีหัวแมรี่ด้วยจ้าเขาเอามาดัดแปลง เนี่ย หยอดออกมาก็จะเป็น feel นี้เลย นี่ มีสามอันปะน่าจะมีสามแบบ เนี่ยมีหนึ่งสองสามสามแบบมีแมรี่แล้วก็มีอะไร มีอันเลขห้าแล้วก็มีอันเลขสี่ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เจออีกแล้วเจออีกแล้วตู้ต่อไป นี้จะเป็นกาชาปองหอยทากสื่อสารนะทุกคน คือเคยหยอดไปแล้วแหละรอบนึงราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท คือเคยหยอดไปแล้ว แล้วมันก็จะเป็น feel ว่าไม่ใช่หอยทากที่แบบตาม character นะทุกคน มันก็จะเป็นหอยทากที่แบบคละๆกันไป แต่ว่ารูปเนี่ยก็คือตามนี้ได้เลย จะมีแบบ แล้วแต่แล้วแต่รุ่น อันนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นวาโนะปะมียามาโตะ มีลูฟี่ มีแบบแก๊งรวมแก๊งกัน เจออีกตู้หนึ่ง One Piece X Netflix ไง One Piece ภาคคนแสดงไง เป็น feel standee นะทุกคน ก็จะเป็นแบบโปสเตอร์หนังนั่นแหละ เป็นโปสเตอร์ เป็นโปสเตอร์ซีรีส์ของเขาแล้วก็มาทำเป็น standee ก็จะมีตามนี้เลย รูปมันก็จะเล็กหน่อยละไม่รู้ทุกคนเห็นปะมีใครบ้างอะมีมีฮอค มีบากี้ มีอาลอง มีซันจิ นามิ อุซป โซโล ลูฟี่ แล้วก็แบบโปสเตอร์หนังราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเองใจ อันนี้สนใจ แปะไว้ก่อนอีกแล้ว นี่ไงทุกคนของจริงของเขาจะเป็นอย่างนี้ standee เอ่อ One Piece Live Action ก็มีความ ใหญ่ประมาณหนึ่งปะก็เล็กอยู่แต่ใหญ่อะเข้าใจปะแกเข้าใจความหมายนี้ปะ ก็ประมาณเท่าไหร่อะสองข้อนิ้ว ยาวประมาณใหญ่ประมาณสองข้อนิ้วสีฟ้าก็ได้อยู่น่ารักนะเอาไปลองแก้วเก๋ๆสวัสดีนะคะ ว่าวันนี้ผมมีความสุข แกว่าได้ใคร ได้จินเบย์ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ได้ไอ้นี่แฟรงกี้ค่ะ เอ็นดู น่ารักปะ อยากได้โซโลอ่ะเพราะว่าโซโลแบบ หน้าแบบปากเป็ดมากเลย ว่าไม่ได้แน่เลยอะ ได้ลูฟี่ค่ะได้กัปตันเรือนะคะทำไปเล่นไปไปได้รอ ได้ไหมวะ ได้คิดอ่ะ หน่อยอ่ะ แต่ก็ดีก็ดีได้คิดก็ดีไม่ไม่แย่ไม่แย่แต่อยากได้ลองไง โชคชะตาทำไม ไม่ได้การูอีกแล้วได้ใครอ่ะ ใครอ่ะแต่ที่แน่ๆไม่ใช่การูอ่ะ ใครวะ แกะดูก่อนนกส่งข่าวค่ะ อีที่เป็นแบบ feel เจ้าของข่าวปะเจ้าของสำนักพิมพ์อะไรเงี้ย นักข่าว นอยว่ะอยากได้การูเวลสวัสดีค่ะคุณนา
โอ้ ย
ฉันเห็น story เธอแล้วเธอได้คลิปไปฉันต้องได้รอเป็น feel นั้นอะ
อืมอืม
เหมือนแบบ ไม่ได้กูว่า
ไม่ตอนแรกฉันก็อยากได้ที่ที่รอ
ฉันว่าฉันว่าในตู้ต้องมีแต่
ฉันก็เลยไปหมุนเพิ่ม ฉันสุดท้ายฉันก็ได้คู่เพราะว่าฉันใช้เงินแก้ปัญหา
เฮ้ยหรือว่าเธอเอารอไปหมดแล้ว
บ้าแต่ว่าตอนนั้นก็ออกมาสามอันต่อกัน <laughs> นี่ฉันอุตส่าห์จะมาต่อพร้อมแกนะ
เฮ้ยนอยว่ะอุ้ย จริงเหรออุ้ยอยากมากเลยอ่ะฉันไปหยอดเพิ่มดีป่ะวะ
กดโจว่าตัวขาด
นี่เอาเอาแต่หัวปะไม่ต้องใส่หัวปะ
ว้ายผีกองกอย ช่วยด้วย
<laughs> ไม่ต้องใส่หัวค่ะนอยอยู่ว่ะ
ฉีกไงอะ
ฉีกไปเลยฉีกแบบ กระดอนกระเด็น
อะไรอะ
น่ากลัว น่ากลัวเวอร์
เพชฌฆาต เสียนทศกัณฐ์
อะไรยังไงต่อ
อ๋ออะไรออนทีใช่ไหมก่อนไปฉันทำการบ้านโดยการ
โอ๊ย
โดยการให้ที่รอตก รอตกพื้นโดยการดูวันพีชถึงภาควาโนะจากสกายเปียถึงวาโนะ
อ๋อ ทำไมโหดอ่ะ
ก็คือไม่ต้องนอน
ทำไมโหดเกินอ่ะ
แต่คือฉันก็เลยไม่ได้เก็บรายละเอียด
เออ
อะไรเท่าไหร่ฉันก็เลยมานั่งดู
เออ โอ้ยหล่อเท่อะ
หล่อจริงใส่ไฟพี่นะหมายถึง
หล่อ โคตรหล่ออะเอออุ้ย
เออพี่ดูพี่รอเขาข่าวแบบเนี้ยโดมปกรณ์ลำสมัยแบบ
<laughs>
เล่นเรื่องรักไม่มีวันตาย
สมัยแบบแวมไพร์ปะ
สมัยเล่นเป็นแวมไพร์
เออ
แบบพี่ออกจากออกจาก
เออ
ในร่มมั้ง <chuckles>